นั่นว่าแต่ว่าเราได้หาไหนมันในนี้ มันจะไปกินในนี้หรอก หัวติดจิบไอ้นะ หัวติดแล้วอย่าเพิ่งแก้หัวพอดี ตรงนี้มันก็ปิด เห็นอะไร วันที่สิบแปดเดี๋ยวเผื่อว่าวันที่สิบเจ็ดเออ ไม่ลงวันเลย นึกว่ามัน ลงวัน มึงก็จบเยียบโลกดิ <laughs> รู้นี่ไอ้เกีย ไป ตั้งจือแม่มันจะเมียแดงไอ้อีเกียแต่นั้น หน้ามาตกเรียน ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว ลูก ชุดเม็ด กินให้ลูกกินก่อน ให้ลูกกินให้อิ่มก่อนแม่แม่ก็อยู่ตานอกก่อน ไปกัน โอเคแล้วคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วไปละ